เอาละท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักสักครู่เดี๋ยวก็จะมาเข้าในในการที่จะวิธีการที่จะเตือนภัยไม่ให้ตื่นกลัวหรือตื่นตระหนกต่างๆ control flood uncontrol flood หมายถึงอะไรเดี๋ยวจะพักสักครู่ครับ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้ กาย ไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง ไอ เอ็น ที วี ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
ไอ เอ็น ที วี ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด แตกตื่นงาน โอ ทู ทะลักกว่า สี่หมื่น คน โครงการคืนชีวิตให้กับแผ่นดิน น้ำเห็ดสกัดเดือดตัวแทนขาย โอเวอร์เคมผ่านเว็บแจ้งจับล้างบาง ชำแหละกองทุนประกัน ห้าหมื่น ล้าน ไทยทุ่มไม่อั้น ซื้อคุ้มครองสูงสุดในโลก สงครามตลาดน้ำดื่มร้อนระอุหลังสำลักน้ำ รุ่นใหญ่จุดชนวนปรับครั้งใหญ่หั่นแชร์ผู้นำ เปิดศึกสินค้าแบรนด์เกาหลีบุกไทย ค่ายเก่าใหม่เล่นบทบู๊ขยี้ตลาดสนั่นเมือง วัดกึ๋นขายตรงน้องใหม่ปีมังกร งายไพ่หมดหน้าตักเดิมพันหวังแจ้งเกิด มิเชล ชูธงรบปี ห้าห้า กลางตำราขับเคลื่อนธุรกิจพิชิตเป้า สามพัน ล้าน ช่องเจ็ด ยุคไร้มนต์สะกดคุณแดง จับตาดารานักแสดงหอบผ้าข้ามฝั่ง หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น กว่า สิบ ปี ครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ด้วยความเชื่อมั่นในสินค้าที่ดี และมีคุณภาพสูง ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
สิบปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ถ้าผมไม่ตัดสินใจในวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ เพื่อนผมมาแนะนำให้ทำธุรกิจ ใครจะกล้าคิด ว่าเราจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นธุรกิจขายตรงที่แตกต่างและแข่งขันได้ แปลงทุกรายจ่ายของเครือข่ายให้เป็นรายรับ โดยเทคโนโลยีออนไลน์จากสาขาทั่วประเทศ ในที่สุดความฝันและอนาคตของเราก็เป็นจริง
เจริญโอสถธุรกิจขายตรงของคนไทยเพื่อคนไทย
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด แตกตื่นงาน โอ ทู ทะลักกว่า สี่หมื่น คน โครงการคืนชีวิตให้กับแผ่นดิน น้ำเห็ดสกัดเดือดตัวแทนขาย โอเวอร์เคมผ่านเว็บแจ้งจับล้างบาง ชำแหละกองทุนประกัน ห้าหมื่น ล้าน ไทยทุ่มไม่อั้น ซื้อคุ้มครองสูงสุดในโลก สงครามตลาดน้ำดื่มร้อนระอุหลังสำลักน้ำ รุ่นใหญ่จุดชนวนปรับครั้งใหญ่หั่นแชร์ผู้นำ เปิดศึกสินค้าแบรนด์เกาหลีบุกไทย ค่ายเก่าใหม่เล่นบทบู๊ขยี้ตลาดสนั่นเมือง วัดกึ๋นขายตรงน้องใหม่ปีมังกร หงายไพ่หมดหน้าตักเดิมพันหวังแจ้งเกิด มิเชล ชูธงรบปี ห้าห้า กลางตำราขับเคลื่อนธุรกิจพิชิตเป้า สามพัน ล้าน ช่องเจ็ด ยุคไร้มนต์สะกดคุณแดง จับตาดารานักแสดงหอบผ้าข้ามฝั่ง หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพริน
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง ไอ เอ็น ที วี ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
ไอ เอ็น ที วี ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับกลับมาช่วงที่สองในการสนทนากับท่านอาจารย์วีระพงษ์ศรีนวกุลท่านเป็นอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยมหิดลและฝ่ายโยธาและก็เป็น นักวิชาการ ด้านโยธาประจำสภากรุงเทพมหานครครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมมาตรการการแก้ไขการแก้ปัญหาระยะสั้นระยะยาวอย่างไรปริมาณน้ำนะครับปีนี้จะตั้งมือรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างไรนะครับเพราะทุกคนต้องร่วมมือซึ่งกันและกันไม่มีเวลาที่จะมาขัดแย้งต้องร่วมมือต้องเดินไปในทางเดียวกันอาจารย์ครับอยากให้อาจารย์เพิ่มเพิ่มนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องเอ่อมาตรการการแก้ไขปัญหาระยะสั้นต่างๆที่เพิ่มเติมเช่นการสร้างสร้างซ่อมแนวแนวเขื่อนปรับปรุงการระบายน้ำการบริหารจัดการการระบายน้ำมาตรการและน้ำที่ไหลออกมาจะไหลไปยังไงบางทีมันบล็อกไปหมดหลายทางอาจารย์
ครับ คราวนี้
อธิบายเพิ่มเติม
ท่านท่านผู้ชมตัวแรกเนี่ยที่ผมบอกแล้วว่าไอ้ข้างบนภาคเหนือก่อนนะเรา เราไม่มีทางกั้นน้ำก้อนนี้ได้แต่ว่า เราสามารถชะลอเปลี่ยนเวลาให้มันลงมา
ชะลอ ชะลอเพื่อปรับปรุงล่างเพื่อ
เปลี่ยนเวลาให้มันลงมาในเวลาที่เราต้องการ นะเพราะเราต้องการเวลาเวลาที่เราต้องการคือแม่น้ำเจ้าพระยาวันนึง
อ๋ออาจารย์ครับ
เดือนหนึ่งประมาณ เก้าพัน ล้าน
ครับที่ไหลลงมาไหลระบายออกมา
เพิ่มเก้าพัน ล้านแต่ลงมาเก้าพัน ล้านแล้วก็ท่าจีนอีกประมาณ เดือนละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน
ครับ
เพราะสองที่จะลงมาประมาณหมื่นล้าน
ครับ
เราต้อง ควบคุมตรงนี้ให้มันเข้ามาในเวลาที่เราต้องการ
ครับ ครับ
นะในในเวลา หมื่นหมื่นล้านต่อเดือน
ครับ
นะหมื่นล้านต่อเดือนให้ตรงนี้ เราพูดแล้วนี่คือภาพคือภาพที่ภาคเหนือที่มีทั้งหมดแต่ว่าภาคเหนือนี่คูคลองแม่น้ำต่างๆเนี่ยที่คูคลองแม่น้ำต่างๆที่มีอยู่หรือเขื่อนต่างๆที่มีอยู่โอเคตามปกติใครจะทำอะไรทำเชิญนะฮะแต่ว่าภาคเหนือนี่คูคลองไม่จำเป็นต้องจะขุดลอกก็ได้ไม่ขุดลอกก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ
ครับ ครับ
ภาคเหนือปล่อยน้ำไปตามสภาพจะเพิ่งเป็นเร่งแก้ เราตัวที่เร่งแก้ก็คือภาคกลาง
ครับ
คราวนี้ภาคกลางคูคลองเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย ที่ดีที่สุดคือแก้ขุดขุดลอกซึ่งใครอยากจะขุดก็ขุดเลยนะคูคลอง
ครับ
แต่การขุดลอกคูคลอง ก็ยังไม่ใช่ปัจจัยหลักแต่ว่าถึงแม้ไม่ใช่ปัจจัยหลักแต่ก็ต้องขุดนะขุดเพื่อให้คลองมันระบายการขุดให้คลองระบายก็คือการเพิ่ม หน้าตัดพื้นที่หน้าตัด
ครับ
คือคือขุดพื้นที่หน้าตัดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะ มันจะ ช่วยในเรื่องการไหล ไม่มากเท่าที่ควรแต่ว่ามันช่วยกันในการไหลได้ให้ให้เพิ่มปริมาณน้ำไหลได้แต่อีกตัวหนึ่งซึ่งเราอย่าลืมก็คือการเร่งความเร็ว ซึ่งสองตัวเนี่ยมันจะทำให้เพิ่มปริมาณคราวที่การเร่งความเร็วให้ของน้ำนี่วิธีเร่งความเร็วของน้ำที่ดีที่สุดก็คือการสูบน้ำนะสมมติว่าระยะทางคลองเส้นนี้ประมาณสิบกิโลนะเราอาจจะมีเครื่องสูบน้ำระยะสองกิโลเนี่ยเร่งน้ำเพื่อให้สูบไปตัวหนึ่งนะสูบน้ำจากสองกิโลไปกิโลที่สี่แล้วกิโลที่สี่สูบน้ำไปกิโลที่หก กิโลที่หกก็สูบน้ำไปกิโลที่แปดและกิโลที่แปดก็สูบน้ำไปกิโลกิโลสุดท้ายซึ่งลักษณะนี้ก็เหมือนกับวิ่งผลัดสี่คูณร้อยคือการส่งส่งน้ำส่งผลัดไปเรื่อยๆนะตัวนี้ก็ถ้าเราเพิ่มความเร็วได้เนี่ย ปริมาณน้ำกับกับพื้นที่ได้สองตัวขุดคลองก็คือการเพิ่มพื้นที่ เครื่องสูบน้ำก็คือการเพิ่มเพิ่มความเร็วของน้ำซึ่งสองตัวเนี่ยจะช่วยให้ผลักปริมาณน้ำออก
อืม
แต่ภาคกลางเราจะผลักน้ำไปไหน
ครับ
ในเมื่อมันไม่ใกล้ทะเล
ครับทำยังไงครับอาจารย์
เเราไม่ใกล้ทะเลเราจะผลักน้ำไปไหน
ครับ นี่แหละปัญหาที่เขาถามกันเยอะ
อ่าอ่าเพราะเราจะต้องมีปริมาณน้ำที่เหมาะสมที่พอสมควรผลักลงที่แม่น้
ลงแม่น้ำเจ้าพระยา
ำลงแม่น้ำเจ้าพระยาลงแม่น้ำท่าจีนให้ได้
ครับ
เพราะปัญหาหลักเราต้องผลักลงแม่น้ำอย่าผลักเข้าทุ่งทุ่งนา
ครับ
ถ้าไม่จำเป็นอย่าผลักเข้าทุ่งนาแต่เราพยายามผลักเข้าแม่น้ำเพื่อให้แม่น้ำไหลออกในเวลาเวลาวันละประมาณสามร้อยกว่าล้าน นะเพราะแม่น้ำตอนนี้เรามีตัวเลขก็คือไหลออกวันละสามร้อยกว่าล้านซึ่งเราผลักได้ลงมาเพื่อพยายามคำนวณให้ได้สามร้อยกว่าล้านต่อวัน นั่นก็คือมันจะไม่สร้างความเสียหายนะแต่ถ้าผลักลงมาเมื่อไหร่เกินสี่ร้อย วันละสี่ร้อยล้านห้าร้อยล้านนั่นคือสร้างความเสียหายซึ่งสามร้อยกว่าล้านก็คือปริมาณน้ำที่ไหลผ่านจะประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สามพัน สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ล้านนะฮะล้านลูกบาศก์เมตร
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือปริมาณน้ำที่ไหลผ่าน
อ๋อปริมาณน้ำ
ที่ ที่กรมชลบอกว่าประมาณ สี่พัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคือตัวนี้ซึ่งตัวนี้จะต้องมีปริมาณน้ำไหลผ่านไม่ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน
อ๋อ
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งตรงนี้คือตัวเลขสำคัญที่เราจะต้องคุมไว้นะนี่ก็คือภาคกลางที่เราจะ เพราะภาคกลางน้ำทั้งหมดก็พยายามควบคุมลงที่แม่น้ำนะแม่น้ำจะเป็น ทางด่วนที่เร็วที่สุดแต่ที่อื่นเราไปท่วมทุ่งเมื่อไหร่เมื่อนั้นจะเสียเวลามาก
จะเสียเวลา
เสียเวลาแล้วช้ามากแล้ว
ตอนนี้น้ำท่วมทุ่งยัง
แล้วมันไม่ได้เสียเวลาเปล่ามันทำลายความเสียหาย
อ๋อน้ำท่วมทุ่งเนี่ยตอนยังมีอยู่นะสุพรรณยังมียังมีน้ำที่หลงเหลืออยู่นครสวรรค์อยุธยานะฮะสระบุรียังมีนะ
เชิญนะ ครับครับ ครับ ครับ
ยังมีตอนนี้อาจารย์มองว่าในอนาคตเนี่ยเราจะแก้ไข ทำให้น้ำเนี่ยลงลงคลองลงแม่น้ำเนี่ย ได้อย่างไงเพราะที่ที่ผ่านมามันลงพั่วไปหมด
คือ คือคือจะลงคลองลงแม่น้ำก็ต่อเมื่อผมว่าเราต้อง break water สี่
อ๋อชะลอน้ำ
สี่ ชะลอน้ำที่ปิงวังยมนาคพอชะลอน้ำที่ปิงวังยมนาคได้ปั๊บตรงนี้เริ่มควบคุมได้
อืม ครับ ครับอาจารย์ครับ
เราก็มีปริมาณเพราะผ่านปิงวังยมนาคมามันประมาณน้ำประมาณสัก สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน พอมาปั๊บน้ำตรงนี้จะควบคุมได้
ครับ อื
เพราะบวกกับ
ม
ปริมาณน้ำฝนภาคกลางมันก็จะตกประมาณ สามพัน สามพันหกร้อย หรือ สามพันห้าร้อย นะมันจะเริ่มเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้ถ้าปริมาณนี้คูคลองเราควบคุมได้
อ๋อ
แต่ถ้ามันมาเยอะคูคลองควบคุมไม่ได้
ควบคุมไม่ได้เลย
คราวนี้คือที่ผมจะพูดถึงการ control flood กับ control flood
นิดนึงอาจารย์อีกอันนึงเดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึง มีคนหลายหลายคนก็ถามยังสงสัยคำว่า control flood กับ uncontrol flood มีความหมายว่าอย่างไรอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเรามามาพูดเรื่องนี้อีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เราพูดเวลานี้มาภาคกลางแล้ว
ครับ ครับครับ
นะภาคกลางที่เราเห็นภาพแล้วเนี่ย
ครับ
ต่อไปตัวต่อไปคืออะไรกรุงเทพ
ครับ
ท่านสุทินคือกรุงเทพเดี๋ยวผมพูด uncontrolled flood กับ control flood ได้ฟังอีกทีนะคราวนี้กรุงเทพ
ครับยังไงครับกรุงเทพเราแก้ไขยังไง
กรุงเทพเวลานี้กรุงเทพเข้ามาถึงกรุงเทพแล้ว
ครับ
นะ น้ำถ้าภาคกลางเราไหลออกแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับพี่
แต่กรุงเทพ ก็ต้องไหลออกแม่น้ำเจ้าพระยาคราวนี้กรุงเทพมันก็มาอีหลอบเดียวกันนะกรุงเทพปรากฏว่ามาปั๊บนะฮะ กรุงเทพก็ต้องไหลออกเจ้าพระยา
ครับ
ซึ่งกรุงเทพตอนนี้เครื่องมือของเรามีก็คือเครื่องสูบน้ำของกทมของของสำนักระบายน้ำนะซึ่งสำนักระบายน้ำนี่วันหนึ่งจะสูบได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านหนึ่งร้อยสามสิบล้านต่อวัน
ครับ ครับ
ซึ่งเท่ากับแม่น้ำหนึ่งในสามของแม่น้ำหนึ่งในสามของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งหนึ่งในสามของแม่น้ำเจ้าพระยาตัวนี้ ถ้าเราครั้งที่แล้วที่มีปัญหาเพราะว่า แม่น้ำน้ำคูคลองต่างๆไหลด้วยเกวิตี้คือไหลด้วยความโน้มถ่วงของโลก ซึ่งไหลช้า แล้วก็ไหลไม่ทันนะเวลานี้ กรุงเทพ พื้นที่หน้าตัดเราเพิ่มโดยการขุดคูคลองซึ่งตัวนี้เพิ่มไม่ได้เยอะนะมันจะขุดได้ให้เยอะแยะมันก็ไม่ได้ไม่ได้เท่าไหร่นะคราวนี้ตัวหนึ่งที่กรุงเทพจะต้องช่วยก็คือการเร่งความเร็ว เร่งความเร็วก็คือใช้เครื่องสูบน้ำเยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้สมมติจากจากรังสิตนี่หรือจากที่ไหนที่เราจะเร่งน้ำเข้ามาถึงถึงใจกลางกรุงเทพจะเร่งยังไง สมมติว่ารังสิต คลองอะไรที่อะไรพระองค์เจ้าหรือคลองอะไรที่อะไรเนี่ยที่เขาเรียก
ของเอ่อพวกเจ้า
ชัยยานุชิตกับคลองอะไรต่างๆที่มีอยู่เนี่ยที่เราส่งน้ำบางส่วนเอาส่งน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาได้ส่งไปนะถ้าส่งไม่ได้ส่งเข้าใจกลางกรุงเทพจะต้องหาทางใช้เครื่องสูบน้ำสูบเข้าใจกลางกรุงเทพให้เร็วที่สุดนั่นก็คือสี่คูณร้อยหรือแปดคูณร้อยหรือสิบคูณร้อยเข้ากรุงเทพให้เร็วที่สุด
ชายานุชิต เพื่อระบายน้ำ
เพื่อให้กรุงเทพเครื่องสูบน้ำทำงาน
อ๋อ
พอทำงานมันจะได้วันละร้อยสามสิบล้าน
มันเป็นอย่างนี้อาจารย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ อ่าพอแต่ว่าเราอย่าไปว่ากันเพราะมันมันถูกวิสัยจริงๆแต่ถ้าคือปีนี้เนี่ยการตั้งรับที่หลักๆใหญ่ที่อาจารย์อยากจะแนะนำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกยนก็ดีอะไรต่างๆก็ดี จะทำยังไงคือเป้าหมายคืออันเดียวคือขอตรงประเด็นเลยทำยังไงไม่ให้น้ำท่วม
น้ำท่วมก็แบบที่ผมพูด ให้ท่านผู้ท่านผู้ชมฟังก็คือหนึ่งชะลอภาคเหนือ
ครับ
สอง ใช้เครื่องสูบน้ำในการเร่งระบายลง
ครับ
ลงลงแม่น้ำให้เร็วที่สุดในภาคกลางนะ
ครับ
ในในกรุงเทพเร่งให้ออกทะเลเร็วที่สุด
ครับ
เพราะกรุงเทพมาถึงกรุงเทพก็ต้องเร่งออกทะเลให้เร็วที่สุด
อ๋อคือคืองี้บางบางบางแห่งพอพอมาถึงกทมแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าหน่วยงานที่ไหนตอนนี้บางทีที่ผ่านมาบางทีมันไม่ได้ใช้มานานเครื่องสูบน้ำส่วนใหญ่จะเสียเสียมั่งไม่เสียมั่ง
อืม ไม่กทมตอนนี้ไม่เสียแต่ว่าเรา
ไม่เสียนะ
ไม่มีใครส่งเข้ามาให้คือสี่สี่คูณร้อยต้องส่งเข้ามาให้
อ๋อ อ๋อครับ
ต้องส่งส่งน้ำเข้ามาถึงใจกลางเครื่องมันอยู่แถวมักกะสันเครื่องใหญ่ๆนี่อยู่ใจกลาง
ครับ ครับ
คือคือน้ำมันจะ เป็นเครื่องสูบน้ำมันจะทำงานต่อเมื่อระดับน้ำพอสมควร